เอายัง เอาท่านผู้ชม วันนี้ตาชัยมีหนวด มื้อเย็นวันนี้อีกแล้วครับท่าน อันนี้ต้มจับไฉ่ ต้มจับไฉ่ ใส่แครอทใส่กะหล่ำปีใส่เห็ดหูหนูใส่ หัวไชเท้า ตั้งโอนี่ผัด ถั่วฝักยาวกับหมูกรอบ อันนี้ของเก่า มากินข้าวกันเร็ว เนี่ยตาชัยกินข้าวแต่ละมื้อเนี่ย เนี่ย ผักเยอะ อืม อืม มากินข้าวกันอร่อย กับข้าวตาชัยมีหนวดวันนี้ ของใหม่ก็คือต้มจับฉ่าย ผัดถั่วฝักยาวกับหมูกรอบ อันนี้ปลา ปลาดุกแดดเดียว อืม อืม กระเดา หน้านี้ต้องกระเดา อร่อยมากเลย อืม กับข้าวตาชัยมีหนวดออกมาทุกวัน ช่วยกดติดตามช่องตาชัยมีหนวดด้วยนะ กด กดประไคร้กดแชร์กดติดตามตาชัยด้วยตาชัยมีหนวดจะทำกับข้าวออกมาทุกวันทุกวัน ก็เป็นกำลังใจให้ตาชัยมีหนวดด้วย อืม ตัว ตัวผู้ กรอบ อืม อืม ประกาศหอม เนี่ยที่เผาตำเองมาอร่อยเนี่ย รสชาติที่เราต้องการ อืม ถูกใจทุกมื้อ ตาชัยสร้างสรรค์ทุกมื้อ อร่อยทุกมื้อ มากินข้าวกันเร็วๆทุกคน อย่าลืมกดติดตามตาชัยมีหนวดด้วยนะเป็นกำลังใจตาชัยมีหนวดด้วยจะทำออกทุกวันทุกวัน อือร่อย